สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Cars Drive S แพรวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Toyota Hilux รุ่นปี 2025 ที่ยังคงความนิยมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในรุ่นมือสองที่ยังคงมีคุณภาพและสมรรถนะที่ไว้ใจได้ ซึ่งในปี 2025 นี้ Toyota Hilux ยังคงใช้พื้นฐานจากโครงสร้างและเทคโนโลยีจากรุ่นก่อนหน้าอย่างชาญฉลาด Toyota Hilux รุ่นก่อนหน้าที่ได้รับความนิยมมากคือรุ่น Revo ซึ่งมีเครื่องยนต์ที่ทนทานใช้งานได้นานและประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.4 ลิตร และ 2.8 ลิตร ยังคงเป็นตัวเลือกหลักที่หลายคนไว้วางใจ โดยเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร ให้กำลังประมาณ 150 แรงม้า และแรงบิด 400 นิวตันเมตร ขณะที่เครื่องยนต์ 2.8 ลิตร จะให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้า และแรงบิดมากถึง 500 นิวตันเมตร ในบางรุ่นย่อย ระบบเกียร์ที่มีให้เลือกทั้งแบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีด และเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด ก็ยังคงมีอยู่เหมือนเดิมใน Hilux มือ 2 ปี 2025 ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกตามสไตล์การขับที่ชอบได้อย่างอิสระ ไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือบรรทุกงานหนักบนเส้นทางออฟโรด ระบบช่วงล่างแบบแหนบซ้อนด้านหลังและอิสระปีกนกคู่ด้านหน้า ยังให้การขับขี่ที่มั่นคงในทุกสภาพถนน ภายในห้องโดยสารของ Toyota Hilux รุ่นเก่าที่ใช้อยู่ในปี 2025 ยังถือว่าไม่ล้าสมัยมากนักด้วยระบบหน้าจอสัมผัสที่รองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบควบคุมความเย็นอัตโนมัติ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน และเบาะนั่งที่ออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี ช่วยให้การเดินทางไกลไม่รู้สึกเหนื่อยล้า Hilux มือ 2 ปี 2025 ยังโดดเด่นในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่ติดตั้งมาอย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS ระบบกระจายแรงเบรก EBD ระบบควบคุมการทรงตัว VSC และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยห่อลายจุด ที่ช่วยลดความเสียหายเมื่อเกิดอุบัติเหตุ รูปลักษณ์ภายนอกของ Hilux ยังคงความบึกบึนและทันสมัยฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้สูงขึ้น เสริมความดุดันในสไตล์กระบะพันแกร่ง ไฟหน้าเลดพร้อมไฟวิ่งกลางวันเสริมด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ทำให้ดูมีพลังและพร้อมลุยในทุกเส้นทาง แม้จะเป็นรุ่นเก่าแต่ก็ยังคงสร้างความประทับใจให้ผู้ใช้งานอยู่เสมอ ในด้านความคุ้มค่า Toyota Hilux รุ่นที่ผลิตมาก่อนหน้านี้และยังมีใช้อยู่ในปี 2025 นั้นถือว่าเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ต้องการรถกระบะที่มีความทนทานสูง อะไหล่หาง่ายค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาต่ำและยังสามารถขายต่อได้ในราคาดี เหมาะสำหรับทั้งใช้งานส่วนตัวและเชิงพาณิชย์ หากคุณกำลังมองหารถกระบะมือสองที่ยังใช้งานได้ดีในปี 2025 Toyota Hilux เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามด้วยประสิทธิภาพความทนทานและฟังก์ชันต่างๆ ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้อย่างหลากหลาย หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Cars Drive S Pair เพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ และมือสองที่น่าสนใจขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ